สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะนำ Ford Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Titanium Plus 4x4 เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายของเขา 1,897,000 บาทนะคะ คันนี้สีขาวมุกนะ มีเพิ่มค่าสี 12,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร คันนี้จะเป็น bi-turbo นะคะกำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาชมการคันนี้นะคะ หญิงแต่งแบบชุดแต่งแบบใหม่ๆ เท่ๆเลยนะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้หญิงแต่งอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมชุดแต่งคันนี้เนี่ยเรียกว่าชุดแต่งเลนดอนนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตอย่างมากนะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้เลยนะ เป็นกระจังหน้าของเลนดอนเลยนะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือ FORD นะคะ ตรงนี้นะคะมีติดสติกเกอร์ให้ด้วยนะ สีดำกับสีฟ้าแบบนี้นะคะไอ้สีแดงกับสีฟ้า ลูกค้าอยากติดหรือไม่อยากติดก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนสติกเกอร์เป็นสีอื่นก็ได้นะคะหญิงก็จัดให้ได้นะคะ แล้วก็มีไฟ LED 3 จุด สีเหลืองนะคะ แบบนี้เลยสวยเท่แบบนี้สวยไม่ซ้ำเลยนะคะ แล้วก็รุ่น Titanium Plus 4x4 เนี่ยของเขายังมีกล้องหน้ารถนะ ตัวกระจังหน้าเขาก็เว้ากล้องหน้าให้เรียบร้อยนะคะ กระจัง ตัวกล้องหน้าพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะ สวยงามและลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ สเกิร์ตสีขาวมุกนะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ยี่ห้อเขาเลยนะเลนดอนนะคะ แบบนี้เลย ตัวรุ่น Titanium Plus 4x4 เนี่ยมี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไฟหน้าของเขายังเป็น Matrix LED นะคะ ของเขาก็ไฟเนี่ยมาพร้อมกับระบบ ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตาให้ด้วยนะคะ ไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะคะ รูปทรง C-clamp แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น LED ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยด้านหน้าเนี่ยของเขาก็จะมีทั้งเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะ รุ่น 4x4 เนี่ยของเขายังมีระบบ ช่วยจอดอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ด้านข้างเนี่ยซุ้มล้อมขนาด 4 นิ้วนะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งเลนดอนเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวยางเนี่ยใช้เป็นซูแม็กนะ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลย ซีรีส์ยาง 275 55 20 นะคะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยก็จะเป็น A Vampire นะคะ เลือกเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ก็จะเข้ากับชุดแต่งของเราเลยนะคะ ด้านข้างตัว โลโก้ของเขาก็จะมีช่องระบายความร้อนนะคะ ก็แก้มข้างก็มีช่องระบายความร้อน ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วย แล้วก็รุ่น Titanium Plus นะคะ กระจกมองข้าง สีโครเมียมแบบนี้นะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกนะคะ เป็น LED แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะ Titanium Plus พร้อมกับไฟส่องสว่างข้างตัวรถก็มีให้นะคะ ด้านข้างกระจกยังมี blind spot ให้ด้วยนะ มีไฟกระพริบด้านข้างกระจกนะคะ เวลารถด้านข้างมาเนี่ยเขาก็จะกระพริบไฟเตือนให้ แล้วก็มีระบบตรวจจับออกจากช่องจอดก็มีให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มือจับโครเมียมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตระกูลโครเมียมนะคะ มือจับโครเมียมมี keyless นะคะ ด้านข้างประตูมีอักษรไทเทเนียมนะคะ มาจากโรงงานแล้วก็ขอบกระจก เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่เป็นโครเมียมเลย ด้านบนราวหลังคาสีบรอนซ์เงินนะคะราวหลังคาแล้วก็บันไดข้างรุ่นนี้สีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ให้ดูด้านข้างนะ ด้านข้างคือแต่งคือสวยมากเลยนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยก็เข้ากับชุดแต่งได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มาด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ตัวสปอยเลอร์นะคะ หญิงติดเป็นตัวสปอยเลอร์เพิ่มให้ด้วยนะ เลือกเป็นตัวสี ดำเงาตัดกับสีขาวแบบนี้นะคะ สวยโดดเด่นมากเลย แล้วก็ ตัว Titanium Plus 4x4 เนี่ย ตัวไฟท้ายก็จะเป็น LED แบบ Signature นะแบบนี้เลย แล้วก็ตัวคาดท้ายหนังสือตรงกลางเนี่ย เขียนคำว่า Everest สีโครเมียมนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายเขาจะเป็นไฟฟ้าด้วย เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็จะได้ 6 จุดนะคะ พร้อมกับตัวสเกิร์ตหลังเนี่ย ก็จะเป็นของเรนดอนนะ สวยงามแบบนี้เลย สีขาวมุก ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะ รถจะดูแบบหรูหรามากเลย แล้วก็ ตัวท่อเนี่ยเขาทำเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ ท่อจะเป็นท่อคู่นะ แต่จะเป็นท่อหลอกนะแบบนี้เลย เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาเรนดันวันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ก็หญิงเอาชุดแต่งใหม่ๆมาให้ดูนะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งน้องใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสกำลังแรงตอนนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆท่านนะถามหากันอยู่นะคะสำหรับชุดแต่งนี้นะ ถ้าสนใจชุดแต่งนี้พร้อมกับล้อแม็กแต่งแบบนี้เลยเนี่ยหญิงสามารถจัดโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ